せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่ 95 ฟู่หวันได้บุตรสาว หลังเก็บกวาดห้องคลอดแล้ว ฟู่หลง ฟู่ซวน และกวนเกอเอ๋อต่างสามารถเข้าไปได้ ทยอยกันล้อมรอบฟู่หวัน ชมดูหลานสาวตัวน้อย ฟู่หวันยังมีชีวิตชีวาอยู่ ยิ้มอ่อนโยนบนเตียง แต่ว่าทารกหญิงหลับแล้ว พวกฟู่หลงจึงต้องคุยกันเสียงเบาๆนางคือหลานสาวตัวน้อยหรือ กวนเกอเอ๋อนั่งบนตักของฟู่หลง ดวงตาโตเหมือนผลองุ่น จ้องทารกในห่อผ้าตาไม่กระพริบ ไม่สวยเท่าพี่สาว ไม่ขาวเท่าพี่สาวด้วย ไม่เหมือนสักนิด ใครบอกว่าไม่เหมือน เฉียวซื่อก้มหน้ามองทารกหญิง ชมจากใจ เหมือนพี่สาวเจ้าตอนเกิดไม่มีผิด เพียงแต่สีผิวออกจะคล้ำตามเหลียงทงอยู่บ้าง แต่ไม่ได้ดำเท่าเหลียงทงก็พอแล้ว ภายหน้าเมื่อโตแล้วคงจะขาวกว่าเหลียงอิ่งฟาง ยังคงเป็นสาวงามอยู่ ตอนนี้นางเด็กอยู่ โตแล้วจะต้องสวยแน่ ฟู่หลงเอ่ยกับน้องชาย ปีก่อนนางเคยเห็นบุตรสาวของชายาคังอ๋อง และบุตรชายของฟู่หนิงมาแล้ว ว่าตามตรง ฟู่หลงเห็นว่าเด็กเกิดใหม่ มีแต่รอยย่นไม่น่ามอง แต่นางลำเอียงเข้าข้างคนกันเอง บุตรชายของฟู่หนิงย่อมดูดีกว่าบุตรสาวของชายาคังอ๋อง ตอนนี้ได้เห็นหลานสาวที่รอคอยมานาน ต่อให้เด็กน้อยดำไปบ้าง นางก็ชอบจากใจจริง ที่น่ายินดีที่สุดคือ พี่สาวยังอยู่ดีมีสุข หลานสาวปลอดภัยดี ท่านแม่ยาย พวกท่านชมดูพอแล้วหรือยัง ถึงคราวข้าบ้าง พวกนางแม่ลูกมองกันคึกคัก เหลียงทงที่รอด้านนอกมานาน ก็สะกดกั้นต่อไปไม่ไหว เอ่ยเร่งอย่างน่าสงสาร ภรรยาคลอดบุตร ตอนคลอดไม่ยอมให้เขาอยู่ข้างๆ คลอดแล้วก็ไม่ยอมให้เขาได้เข้าเป็นคนแรก เขาอยากดูว่าบุตรสาวหน้าตาเป็นเช่นไร ยังมีภรรยาที่ลำบากมาครึ่งค่อนวัน เขายังไม่ได้ปลอบโยนนางดีๆเลย ฟู่หวันหน้าแดงอีกครั้ง น่าเสียดายที่ไม่มีแรงเอ่ย ลูกเขยซื่อสัตย์จริงใจ ความรู้สึกที่มีต่อบุตรสาวแทบจะปรากฏบนหน้าทั้งหมด เฉียวซื่อไม่กังวลสักนิดว่าเหลียงทงจะรังเกียจที่บุตรสาวไม่ได้ให้กำเนิดบุตรชาย กำชับฟู่หวันเสียงอ่อนโยน แล้วก็พากวนเกอเอ๋อและฟู่หลงฟู่ซวนสองพี่น้องออกไป ให้ลูกเขยได้ใกล้ชิดกับสองแม่ลูกในนั้น หวันวันตอนนี้ยังเจ็บหรือไม่ ปิดประตูแล้วเหลียงทงก็สาวเท้าเข้ามาหน้าเตียงไม่รอให้ภรรยาเอ่ยปากก็ประคองหน้านางขึ้นมาจูบ ครั้งหน้าถ้าคลอดลูกอีกก็อย่าเรียกท่านพ่อตาท่านแม่ยายเข้ามาข้าจะอยู่ในห้องเป็นเพื่อนเจ้าเองฟู่หวันหลับตาให้เขาจูบฟังเขาเอ่ยวาจาโง่ๆเมื่อเขาจูบหนำใจแล้วจึงค่อยลืมตาขึ้นยิ้ม รีบมาดูบุตรสาวของพวกเราเถอะกวนเกอเอ๋อบอกว่านางหน้าตาไม่เหมือนข้าเหลียงทงได้ยินแล้วก็รีบก้มหน้ามองทารกยิ้มอย่างเก้อกระดาก ต้องโทษที่ข้าตัวดำทำให้บุตรสาวของพวกเราค้ำตามไปด้วยเขาเป็นบุรุษไม่สนว่าจะตัวดำหรือไม่สตรีรักสวยรักงามล้วนหวังให้ตนเองขาวผ่องสวยงามเขาได้ยินน้องสาวบ่นหลายครั้งว่าตนเองไม่ขาวพอฟู่หวันไม่ชอบฟังเขาเอ่ยเช่นนี้มองบุตรสาวก่อนเอ่ย ดำบ้างแล้วจะอย่างไรอิ่งฟางก็สวยเหมือนกันใช่แล้วใช่แล้วใครกล้ารังเกียจว่าบุตรสาวข้าดำข้าจะจับมันตากแดดในสวนสักหลายเดือนเหลียงทงรีบร้องรับฟู่หวันหัวเราะพรืดออกมาหัวเราะแล้วก็ถอนหายใจ ไม่รู้ว่าท่านปู่กับท่านพ่อรู้ว่าเป็นบุตรสาวแล้วจะดีใจหรือไม่เหลียงทงหัวเราะฮ่าฮ่ากลัวว่าจะปลุกบุตรสาวตื่นจึงรีบหยุดลงเอ่ยเสียงแผ่วเบากับภรรยา บอกกับเจ้ากี่ครั้งแล้วบ้านของพวกเรามีผู้หญิงน้อยเจ้าคลอดบุตรสาวพวกเขาจึงจะดีใจไม่เห็นหรือว่าอิ่งฟางได้รับความเอ็นดูเพียงใดยามอยู่บ้านเทียบกับนางแล้วพวกเราพี่น้องที่เป็นผู้ชายขายถูกเก็บมาเลี้ยงอย่างไรอย่างนั้นนี่นับเป็นความจริงมองสามีที่มีสีหน้าเบิกบานข้างกายฟู่หวันก็ยินดีอีกครั้งที่นางไม่ได้ผลักบุรุษผู้นี้ออกไปตอนอยู่บนเรือในวันนั้นทางบ้านมีเรื่องน่ายินดีตอนเย็นทุกคนอยู่กินข้าวในจวนสกุลเหลียงก่อนแยกย้ายกันกลับจวนขายได้ยกหินที่กดทับใจออกไปฟู่หลงพิงอกของสุยจิ้นอย่างเกียจคร้านค่อยๆปิดตาลงท่ามกลางการโครงเคงเบาๆของรถม้าไม่รู้ว่าหลับไปนานเพียงใดจึงถูกคนจูบจนตื่นขึ้นฟู่หลงง่วงจริงๆผลักบุรุษบนร่างออกไปอย่างโมโหคิดไม่ถึงว่าเขาจะไม่เพียงไม่ถอยยังจะยกเอวนางรุกคืบเข้ามาอีกก้าวความป่าเถื่อนนี้มากระทันหันยิ่งฟู่หลงได้สติขึ้นมาทันใดจับบ่าเขาไว้พลางวิงวอน ช้าหน่อยสุยจิ้นคุ้นเคยกับร่างกายของฟู่หลงดีรู้ว่าเมื่อนางเต็มใจก็จะเตรียมพร้อมได้อย่างรวดเร็วดังนั้นจึงปลุกให้นางตื่นก่อนไม่ได้รีบร้อนทำต่อไปเขาจ้องดวงตางดงามที่พร่าไอน้ำของนางกระซิบถาม หนงหนงตอนนี้ยังกลัวการคลอดลูกอยู่หรือไม่ฟู่หลงคิดอยากรับมือเขาแต่เขาไม่ยอมหยุดดึงสติครึ่งหนึ่งของนางไปด้วยความอ่อนโยนเบาบาง ไม่กลัว เพียงแต่ว่าข้า ในเมื่อไม่กลัวแล้ว เช่นนั้นก็คลอดบุตรชายให้ข้าเถอะ สีจิ้นได้ยินว่านางคล้ายจะไม่ยอม พุ่งเข้าไปจนนางร้องสุดเสียง ทำให้นางเอ่ยประโยคต่อไปไม่ออก ค่ำคืนเงียบสงัด หลังผ่านพายุฝนรวดเร็วรุนแรงไปแล้ว ผู้สีม่วงอ่อนตรงหัวเตียง ค่อยๆหยุดเคลื่อนไหวลง เสียงหวานของสตรีบนเตียงก็หยุดชะงักลงกระทันหันเช่นกัน ฟู่หลงหลับตา ริมฝีปากของสวีจิ้นอ้อยอิงอยู่ตรงอกของนางครู่หนึ่ง จากนั้นก็เลื่อนไปที่ใบหน้าแดงสดใสของฟู่หลง จูบไปสักพักก็ตระหนักได้ว่าร่างของนางเย็น เขาจึงดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างคนทั้งสอง จูบหน้าผากนางเบาๆ หนงหนงร้องไห้ได้น่าฟังยิ่ง อยากทำให้เจ้าร้องไห้ไปตลอดจริงๆ นางในตอนกลางคืนเป็นปีศาจจิ้งจอกโดยแท้ ทุกการขมวดคิ้ว ทุกเสียงวิงวอน ล้วนทำให้คนสงสาร แล้วก็อยากรังแกนางในเวลาเดียวกัน ฟังเสียงร้องไห้ต่างๆของนางแล้ว ทั้งเสียงร่ำไห้แผ่วเบา เสียงสะอื้นเป็นห่วงๆ เสียงคร่ำครวญสุดขีด ยามยากจะรับได้ หนงหนง ไม่รู้จะบรรยายความพึงพอใจของตนเองอย่างไรดี สวีจิ้นดูดกลืนริมฝีปากนาง ทำตามอำเภอใจอีกครั้ง ฟู่หลงไม่เหลือเรี่ยวแรงสักนิด คล้ายมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องทำ แต่นางง่วงเกินไป สวีจิ้นยังไม่ทันลุกออกจากร่างนาง นางก็หลับไปแล้ว ตอนที่สวีจิ้นผละจากไปนั้น นางค่อยพึมพำออกมา ริมฝีปากแดงเพเยอน้อยๆอย่างงดงามเย้ายวนใจ สวีจิ้นนอนตะแคงข้างมองนาง สงบอารมณ์แล้วจึงหยิบผ้าเช็ดกายที่เตรียมไว้มาเช็ดร่างคนทั้งสอง เช็ดเสร็จก็โยนผ้าออกไปนอกม่านโปร่ง ให้สาวใช้เข้ามาเก็บกวาด ตัวเขากอดฟู่หลงหลับไป ก่อนวันที่15ไม่ต้องเข้าประชุมขุนนาง พรุ่งนี้ก็ไม่มีงานเลี้ยงอะไร สวีจิ้นหลับไปอย่างวางใจ ฟู่หลงก็หลับสบายจนตะวันขึ้นโด่ง ถ้าไม่ใช่ถูกคนเค้นคึงไปทั่วร่าง เกรงว่าคงยังจะหลับต่ออีก ท่านอ๋องอย่าแตะข้า ฟู่หลงบ่นงึมงำอย่างไม่พอใจ คิดพลิกกายไปนอนต่อ สวีจิ้นหลับฝันดีทั้งคืน ตอนนี้อารมณ์ดียิ่ง ชอบมองท่าทางเอาแต่ใจของนางที่สุด เขากอดนางไม่ยอมปล่อย นิ่งไปครู่หนึ่ง มือไม้ก็เริ่มเคลื่อนไหวอีก ฟู่หลงค่อยๆหายง่วง ขณะที่หลบเขานั้นก็พลันตระหนักได้ถึงความผิดปกติตรงหว่างขา นางขมวดคิ้ว ลอบยื่นมือไปแตะ เมื่อแตะถูกของที่สวีจิ้นเหลือไว้บนร่างนางเมื่อคืนแล้ว ฟู่หลงก็นิ่งงันไป สวีจิ้นยื่นมือไปแตะเช่นกัน เห็นฟู่หลงอึ้งไป เขาเพียงยิ้มพลางงับหูนาง คืนนี้จะป้อนเจ้าอีก เพราะต้องใช้ยาเลี่ยงการตั้งครรภ์ก่อนหน้านั้นเขาต้องสะกดกั้นหลายวันจึงจะทำได้ครั้งหนึ่ง ตอนนี้ดียิ่ง เขาสามารถทำตามที่ตนเองปรารถนาได้แล้ว เขาพึงพอใจ ฟู่หลงกลับกัดกลุ้มใจ นางยังไม่อยากคลอดลูก ไม่อยากแบกรับความวาดหวังกัดกลุ้ม แต่นางไม่กล้าหาข้ออ้างเลี่ยงการตั้งครรภ์อีก ครั้งแรกสีจิ้นยอมเชื่อนาง แต่ถ้าพูดบ่อยๆเข้า เดิมสีจิ้นก็ขี้หึงอยู่แล้ว ถ้านึกเชื่อมโยงไปกับเรื่องอื่น เกี่ยวพันถึงความซื่อสัตย์ที่ภรรยามีต่อสามี นั่นเป็นเรื่องที่ไม่อาจใช้วาจาหวานหูสองประโยค หรือรอเขากลับมากินข้าวพร้อมกันเกลี้ยกล่อมได้ ได้แต่เลี่ยงการตั้งครรภ์ด้วยตนเองแล้วกัน จะตั้งครรภ์หรือไม่ขึ้นอยู่กับสวรรค์ ถ้าสวรรค์อยากให้นางมีลูก นางสาบานว่าแม้ตายก็ต้องปกป้องลูกตนเองไว้ให้ได้ ฟู่หลงไม่สนใจบุรุษที่มีรอยยิ้มชั่วร้ายเต็มหน้า นางรีบไปอาบน้ำ ตอนกลางคืนสีจิ้นต้องการอีกครั้ง ฟู่หลงยืนกรานไม่ยอม รู้ว่าต้องใช้ไม้อ่อนกับเขา นางก็กอดเอวเขาออดอ้อนเสียงหวาน ท่านอ๋อง ข้าเหนื่อยจริงๆ ท่านดูสิ เช้านี้ข้าแทบจะลุกไม่ขึ้น ท่านอ๋องให้ข้าพักก่อนไม่ได้หรือ ต่อให้ไม่ใช่เพราะเลี่ยงการตั้งครรภ์ นางก็ทนรับการเคี่ยวกรำจากสุยจิ้นติดๆกันไม่ไหว อย่างน้อยต้องวันเว้นวันจึงจะรับได้ สุยจิ้นไม่ยินยอมสักเท่าไหร่ โชคดีที่เขารู้ว่าหมกมุ่นมากไปไม่ดี จึงกอดจูบนางสักพักก่อนหลับไป วันถัดมาฟู่หลงตื่นขึ้นแล้วก็ปวดเอวไปหมด ตอนบ่ายรอบเดือนของนางก็มา ฟู่หลงระบายลมหายใจยาวเหยียด สุยจิ้นผิดหวังอยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้หวังว่าฟู่หลงจะตั้งครรภ์ในคืนเดียวได้อยู่แล้ว นอกจากนี้ต่อให้เขาอยากได้บุตรชาย แต่ก็ไม่ได้เตรียมความพร้อม หยุดใกล้ชิดนางได้ทันที เขายังกินไม่อิ่มหนำ อีกสักเดือนสองเดือน นางค่อยตั้งครรภ์จึงจะดี หลังหมดรอบเดือนแล้ว ฟู่หลงยืนกรานให้สามีหลับนอนด้วยกันวันเว้นวันเท่านั้น นอกจากนี้ทุกคืนฟู่หลงยอมให้สุยจิ้นทำตามอำเภอใจได้แค่สองรอบ หลังจากนั้นก็ใช้ข้ออ้างว่าเหนื่อยล้าเลี่ยงไปอาบน้ำ นางรักสะอาด สุยจิ้นตามนางไปอาบน้ำด้วย บางครั้งยังสามารถแอบกินได้อีกครั้งในถังน้ำ เพราะสะดวกต่อการล้างตัว ยามนั้นฟู่หลงกลับยอมว่าง่ายด้วย เทศกาลหยวนเซียวผ่านไป ฉินอวิ๋นเยี่ยคลอดบุตรชายตัวอ้วนหนัก7 ชั่งให้ฟู่ติ้ง ฟู่หลงไปร่วมพิธีชำระกายทารก หลังจากแขกไปกันหมดแล้ว ก็เหลือแต่สตรีในครอบครัวที่นั่งคุยกันในห้องอุ่น ฮูหยินผู้เฒ่าจงใจเรียกพวกฟู่เป่าออกไป ถามฟู่หลงอย่างสงสัย ได้ยินว่าชายาเฉิงอ๋องก็มีข่าวดีแล้วหรือ ตอนงานเลี้ยงเทศกาลหยวนเซียว หลี่หัวหลงรู้สึกไม่สบาย จึงเรียกหมอหลวงมาจับชีพจร พบว่าตั้งครรภ์นางกับเฉิงอ๋องแต่งงานกันตอนปลายเดือน10แค่2 เดือนกว่าก็มีข่าวดีแล้ว ตวนเฟยยินดียิ่ง หลังดีใจแล้วก็ไม่ลืมเสียดสีฟู่หลงเล็กน้อย ฟู่หลงได้ยินคำกระแนะกระแหนมามากแล้ว พอฮูหยินผู้เฒ่าเปิดปาก นางก็รู้ว่าอีกฝ่ายจะเอ่ยอะไรต่อ พยักหน้ายิ้มบางๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยตามที่นางคาด ไฉนชายาเฉิงอ๋องแต่งงานหลังเจ้ากลับมีข่าวดีก่อนเล่า ร่างกายของนางหนูหลงคงไม่ได้มีปัญหาใช่หรือไม่ ได้ยินว่าก่อนหน้านี้เจ้าตกน้ำคงไม่ได้เกิดโรคขึ้นตอนนั้นหรอกนะ อย่ากลัวไป ท่านย่าจะแนะนำท่านหมอให้เจ้า เขาเชี่ยวชาญการรักษาโรคของสตรีที่สุด มีชื่อเสียงยิ่งในเมืองหลวง หนงหนงยังอายุน้อย บำรุงรักษาดีๆ จะต้องแข็งแรงแน่ เฉียวซื่อมองบุตรสาวยิ้มเอ่ย ท่านป้าห่วงใยจนลนลานจริงๆ สองสามีภรรยาสิงจือแต่งงานกันตั้งปีหนึ่งจึงจะมีข่าวดีไม่ใช่หรือ หนงหนงยังอายุน้อย ไม่รีบร้อนอะไร ถ้าสิ้นปีนี้ยังไม่มีข่าว ถึงเวลานั้นค่อยรบกวนท่านก็แล้วกัน ฮูหยินผู้เฒ่าพิงต่างอุ่นอย่างเกียจคร้าน เอ่ยอย่างเสียดาย ช่างเถอะ พวกเจ้าไม่ยอมรับความหวังดีของข้า ข้าก็จนปัญญา แต่ได้ยินว่าข้างกายท่านอ๋อง มีนางหนูหลงปรนนิบัติคนเดียว เช่นนี้จะได้อย่างไร ท่านอ๋องอายุ20แล้ว ยังไม่มีทายาทสักคน นางหนูหลงก็ไม่ยอมตั้งครรภ์เสียที ยังคงเลือกสาวใช้2คนให้ท่านอ๋องเถอะ อย่าให้ผู้อื่นนินทาว่าเจ้าไม่ตั้งครรภ์แล้วริษยา นางหนูหลงไม่มีคนที่เหมาะสมข้างตัวใช่หรือไม่ ไม่มีปัญหา ย่าจัดเตรียมให้เจ้าแล้ว วันนี้เจ้าพาพวกนางกลับไปได้เลย กล่าวแล้วก็ส่งสัญญาณให้แม่นมส่งไปพาคนมา รอยยิ้มของเฉียวซื่อหุบลง ท่านป้า ซูเฟยยังไม่ส่งคนให้จวนอ๋อง พวกเรา ฮูหยินผู้เฒ่าปลายตามองนาง เอ่ยคล้ายหวังดีจากใจ ซูเฟยไว้หน้าจวนโหของพวกเรา นางยิ่งดีกับนางหนูหลงของพวกเรา พวกเราก็ยิ่งต้องเข้าใจความลำบากของท่านอ๋อง บัดนี้ องค์ชายคนอื่นต่างมีทายาทกันแล้ว มีเพียงสู้อ๋องที่ไม่มี ฮ่องเต้คงไม่พอพระทัยเช่นกัน ตอนนี้พวกเรามอบคนให้ท่านอ๋องก่อน ซูเฟยรู้แล้ว จะต้องชมนางหนูหลงว่าใจกว้างแน่ เฉียวซื่อยังอยากเอ่ยอะไรอีก แต่ฟู่หลงแทรกขึ้นก่อน ท่านแม่ ท่านย่ากล่าวได้ถูกต้อง ที่จริงลูกก็คิดจะหาสาวใช้ให้ท่านอ๋องเหมือนกัน ในเมื่อท่านย่าเป็นคนเลือก เช่นนั้นจะต้องเลือกเฟ้นคนมาอย่างดีแน่ ข้าย่อมยินดีรับพวกนางไว้ หูหยินผู้เฒ่าฟังแล้วก็ประหลาดใจยิ่งนัก เฉียวซื่อรู้ดีว่าบุตรสาวไม่โง่ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุใดนางจึงไม่ร้อนใจสักนิด หลินซื่อกับฮูหยินสามต่างไม่เอ่ยอะไร แม่นมซ่งพาสาวใช้อายุ16-17สองคนเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งสองสวมเสื้อคลุมผ่าหน้าสีท้อแดง คนหนึ่งร่างอ่อนแอนหน้าตางดงามเกลี้ยงเกลามองดูแล้วคล้ายสตรีที่รู้หนังสือ ยามหลุบตาลงก็มีกลิ่นอายของม้วนตำราออกมา อีกคนร่างเตี้ยอยู่บ้าง ส่วนที่ควรผอมก็ผอม ที่ควรนูนก็นูน ใบหน้างดงามโดดเด่น ดวงตารูปท้อ หางตาโค้งขึ้นน้อยๆ ริมฝีปากแดงเรื่ออวบอิ่มมีเสน่ห์ ถึงแม้จะหลุบตายืนอยู่ตรงนั้น ก็ปิดบังกลิ่นอายเย้ายวนบนร่างไม่ได้ หน้าตาคนทั้งสองสู้ฟู่หลงไม่ได้ แต่ฮูหยินผู้เฒ่ารู้นิสัยบุรุษดี งามเพียงใดก็ต้องมีวันเบื่อ ไม่สู้ของสดใหม่ที่ยังไม่เคยชิมมาก่อน นี่คือชายาเอกสู้อ๋อง ภายหลังพวกเจ้าต้องช่วยกันปรนนิบัติท่านอ๋อง แบ่งเบาความกัดกุ้มของพระชายา ฮูหยินผู้เฒ่ายิ้มเอ่ย บ่าวจินอีคารวะพระชายา บ่าวจินซิ่วคารวะพระชายา สาวใช้ทั้งสองคุกเข่าคารวะฟู่หลง โดยพร้อมเพรียงกัน ฟู่หลงพยักหน้า เรียกพวกนางลุกขึ้น สาวใช้ทั้งสองยืนอยู่ด้านหลังของหลันเซียงกับสุยหลิงอย่างเรียบร้อย ส่งคนให้แล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าก็พอใจยิ่ง ส่งสัญญาณให้พวกนางแยกย้ายกันกลับห้องไปพักผ่อน ฟู่หลงพยุงแขนมารดาออกไป ไปรับฟู่ซวนกับกวนเกอเอ๋อที่ห้องอุ่นทางตะวันตกก่อน ในห้องอุ่นทางตะวันตก พวกเซินฉิงสี่คนกำลังเล่นไพ่ใบไม้กัน เซินฉิงนั่งติดกับฟู่มี่ ฟู่เป่ากับฟู่ซวนนั่งถัดไป ฟู่เป่ากับฟู่ซวนต่างไม่ชอบเซินฉิง แต่อยู่ร่วมกันในจวนโห เซินฉิงยิ้มแย้มให้ผู้อื่น พวกนางก็ไม่อาจไม่สนใจนางจริงๆได้ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในโถงอู่ฝู ทุกคนต่างต้องไว้หน้าฮูหยินผู้เฒ่า กวนเกอเอ๋อนั่งอยู่ตรงกลาง ระหว่างฟู่เป่ากับฟู่ซวน ไม่ว่าพี่สาวคนไหนชนะได้เงินมา เขาก็จะแสยะยิ้มเข้าไปแย่งชิง ฟู่เป่าแพ้แล้วขอเงินคืนจากเขา กวนเกอเอ๋อก็กำแน่นไม่ยอมคืนให้นาง ถ้านับอายุตามประเพณีแล้ว เด็กน้อยอายุ5 ขวบ แต่ที่จริงแค่3 ขวบกว่าเท่านั้น น่ารักเฉลียวฉลาดยิ่ง ฟู่ส่วนที่รักษามารยาทเตือนหลายครั้งแล้วก็ปล่อยเขาไป คิดว่าหลังจากเลิกเล่นแล้วก็ค่อยคืนเงินให้ฟู่เป่า ครั้งนี้ฟู่ซวนชนะ เซินฉิงกับฟู่เป่าต่างส่งเงินให้ ฟู่มี่มองเด็กน้อยที่นั่งคุกเข่าข้างโต๊ะ มือหนึ่งค้ำโต๊ะ อีกมือช่วยพี่สาวเก็บเงิน แกล้งทำเป็นไม่ส่งเงินให้ กวนเกอเอ๋อสามารถคิดเลขง่ายๆได้แล้ว เห็นว่าขาดเงินไปก้อนหนึ่ง ก็เพ่งมองพวกเซินฉิงสามคน สุดท้ายก็จ้องฟู่มี่ เอ่ยเสียงใส พี่ห้าให้เงินข้า ฟูมี่ค่อยยอมมอบเงินให้เขา กวนเกอเอ๋อรับมาอย่างลิงโลด กำเงิน3ก้อนนั่งลงไปใหม่ วางรวมกับเงินที่ชนะมาก่อนหน้า เด็กน้อยก้มหน้าลง นับไปด้วยท่องไปด้วย นับถึง9แล้วก็เริ่มนับ1ใหม่ จากนั้นก็หันมาอวดกับฟู่ซวน พี่หก ข้ามีเงิน9กับ6ก้อน จะสะสมไว้ให้หลานสาวตัวน้อย บุตรสาวของฟู่วันต้องรอให้ครบเดือนก่อนจึงจะตั้งชื่อเล่น กวนเกอเอ๋อจึงคิดว่าชื่อของนางคือหลานสาว ทำไมไม่เหลือไว้ให้หลานชายตัวน้อยบ้าง ฟู่เป่าแกล้งแหย่เขา กวนเกอเอ๋อกระพริบตา เกาะไหล่ฟู่ซวน มองไพ่ในมือของพี่สาวอย่างตั้งใจ ปีศาจน้อยแสนฉลาด ฟู่เป่าตีเขาเบาๆ กวนเกอเอ๋อหัวเราะคิกคัก ฟู่มี่จ้องกวนเกอเอ๋อตาไม่กระพริบ ลืมลงไพ่ในมือไป เซินฉิงกำลังจะเตือนนาง ก็เห็นเฉียวซื่อกับฟู่หลงเดินเข้ามา สาวน้อยทั้งสี่ต่างแยกย้ายกัน ฟู่ซวนคืนเงินที่กวนเกอเอ๋อแย่งมาจากฟู่เป่าให้นาง ฟู่เป่ารับมาแล้วก็หมุนกายไป ยัดใส่ถุงดอกบัวใบเล็กของกวนเกอเอ๋อ ยังเดือนหนึ่งอยู่ ถือว่าข้าให้เงินปีใหม่กวนเกอเอ๋อแล้วกัน อาเป่ามีเงินจริงๆ ฟู่หลงยิ้ม พางลูบศีรษะนาง จูงน้องชายจากไป ระหว่างทางกลับเรือนฝั่งตะวันออก ฟู่สวนก็ถามนาง สาวใช้สองคนนั้น เป็นคนที่ฮูหยินผู้เฒ่าส่งให้หรือ ปีนี้นางอายุ12 รู้เรื่องมากมายแล้ว พอเห็นหน้าตาของสาวใช้ทั้งสอง ก็เดาได้ถึงเจตนาของฮูหยินผู้เฒ่า ใช่แล้ว น้องหกไม่ต้องกังวล พี่เขยของเจ้าไม่ถูกใจพวกนางแน่ ฟู่หลงเอ่ยอย่างสงบ ถ้าสีจิ้นถูกใจสาวใช้ระดับนี้ได้ จวนสู้อ๋องคงไม่ได้มีนางคนเดียว ฟู่สวนหันไปมองสาวใช้ทั้งสองหนึ่งรอบ คิ้วย่นเล็กน้อย ถึงแม้พี่สาวจะสุขุม นางกลับไม่อาจวางใจได้เต็มที่ ตอนเย็นเมื่อสีจิ้นมารับฟู่หลง ฟู่สวนก็ตามออกไปด้วย อยากเห็นกับตาว่าเมื่อพี่เขยผู้เป็นท่านอ๋อง เห็นสาวใช้ทั้งสองแล้วจะมีปฏิกิริยาเช่นไร ก่อนสีจิ้นออกจากที่ว่าการกรมปกครอง ก็ได้ส่งสีเจียไปกรมตรวจสอบฎีกา ถามว่าฟู่ผินเหยียนจะกลับจวนเมื่อไหร่ ถ้ากลับมาเร็วก็จะได้ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ท่านอ๋อง ใต้เท้าฟู่มีเรื่องติดพัน ไม่อาจปลีกตัวมาได้ชั่วขณะ ขอให้ท่านอ๋องเดินทางไปก่อน สีเจียกลับมาอย่างว่องไว สีจิ้นพยักหน้า เดินนำสีเจียไปทางประตูวัง ระหว่างทางก็พบกับฟู่ผินชวน ที่เพิ่งกลับมาจากศาลต้าหลี่พอดี ดังนั้นคนทั้งสองจึงมาถึงจวนจิ่งหยางโหพร้อมกัน ท่านอ๋องตามข้าเข้าไปดื่มชาสักถ้วยเถอะ พระชายายังต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะมาถึงที่นี่
ลงจากรถแล้ว ฟู่ผินชวนก็เชื้อเชิญอย่างสุภาพ จิ่งหยางโหฟู่ผินชวนเป็นขุนนางซื่อสัตย์สุจริตในราชสำนัก ได้รับการชื่นชมจากจักรพรรดิเจียเหอ สวีจิ้นรู้สึกดีกับเขาไม่น้อย จึงตอบรับอย่างยินดี นั่งลงแล้ว คนทั้งสองก็ไม่พูดเรื่องราชกิจกัน พอดีกับที่วันนี้บุตรชายคนโตของฟู่ติ้งทำพิธีชำระกายทารก หัวข้อสนทนาจึงอ้อมไปเรื่องที่น่ายินดีนี้แทน สนทนากันเป็นเวลาหนึ่งถ้วยชา เด็กรับใช้คนหนึ่งก็เร่งเดินเข้ามา หยุดรายงานหน้าประตู
เรียนท่านอ๋องกับนายท่าน พระชายาและฮูหยินรองกำลังจะมาถึงเรือนด้านหน้าแล้ว
สวีจิ้นวางถ้วยชายืนขึ้น ฟู่ผินชวนย่อมตามออกไปส่งคนด้วย คนสองกลุ่มพบกัน หลังกำแพงที่บังเรือนหน้า สวีจิ้นคารวะเฉียวซื่อ ฟู่หลง ฟู่ซวน และกวนเกอเอ๋อ ก็เดินมาเรียกท่านลุงใหญ่เบื้องหน้าฟู่ผินชวน ฟู่ผินชวนไม่ค่อยยิ้มแย้ม แต่เมื่อเห็นหลานสาวที่งดงามดุจบุปผาอย่างฟู่หลงและฟู่ซวน ยังมีกวนเกอเอ๋อที่จูงมือฟู่หลงยืนอยู่อย่างเรียบร้อยแล้ว เขาก็หัวเราะออกมาอย่างหาได้ยาก เอ่ยกับฟู่หลง
เดือนหน้าหลานชายจะอายุครบเดือน พระชายาจำไว้ว่าต้องกลับมาร่วมงานนะ
ท่านลุงใหญ่วางใจได้ หลานจะต้องมาแน่ ฟู่หลงตอบอย่างสนิทสนม เอ่ยทักทายสักพัก ก็จูงมือน้องชายเดินไปหาสวีจิ้น พี่เขยสาม วันนี้ข้าชนะเงินมาเยอะแยะ ท่านดู กวนเกอเอ๋อปลดถุงดอกบัวข้างเอวออกมาอวด ฟู่หลงยิ้ม พลางอธิบายให้สวีจิ้นฟังว่าน้องชายชนะเงินมาได้อย่างไร
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ